สวัสดีครับ วันนี้ ธรรมตามหาใจ ก็มีเรื่องราว ให้ ผู้พูดได้หยิบ สาระ ในการที่จะมา พูดคุยกัน กิจกรรมใน วันนี้ ก็จะมี คณะกัลยาณมิตร มา ร่วม กิจกรรมนะ กันในบ้านสวนเรือนธรรม ของเรา ตั้งแต่ยามเช้า ก็จะมี เรื่องเล่าสู่กันและกัน ในการที่จะมา เล่าประสบการณ์ นะให้ ผู้พูดได้ยินได้ฟังนะมี หลากหลายวิธีการด้วยกันนะครับ ส่วนฆราวาสก็จะมี ประวัติของชีวิต นะ เอามา ได้พูดคุยกันนะครับ จากเรื่องราวของการ ใช้ชีวิตซึ่งมีประสบการณ์นะ หลากหลายด้วยกันนะส่วน พระคุณเจ้าก็ดีนะส่วนของ ฆราวาสก็ดี นะในประสบการณ์ต่างๆนะเพราะฉะนั้นยัง ช่วงเช้าเนี่ย ผู้พูดก็ได้มีโอกาสนะ ไป พบปะนะหมู่ ญาติ นะทางโลกด้วยกันเนี่ยก็ได้กล่าวถึงเรื่อง ชีวิตคนเนี่ย ถ้าพูดจริงๆแล้วก็มี ความฝัน ในสิ่งที่เป็นตัวตนของแต่ละคนนะ ว่า มีความรักมีความชอบ และก็มีความปรารถนาเนี่ย แตกต่างกันไป นะครับ ไม่ได้หมายถึง การดำรงชีพจากการเลี้ยงชีพ นะแต่ก็จะมี เรียก ความปรารถนาและความสุข ที่มีชีวิตนะครับ บางท่านเนี่ยก็ผ่านพ้นเรื่องราว จน หาทางแก้ไขชีวิต ปรับให้สู่ความเป็นปกติของการมีชีวิต อย่างมีกำลังใจที่เข้มแข็งเนี่ย ไม่ได้ก็มีนะครับ และบางท่านเนี่ย ก็มีชีวิตที่มีกำลังใจชีวิต ที่เข้มแข็งแล้วก็มีนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ ผู้พูดหยิบเรื่อง ราวในชีวิต ตามความเป็นจริง แต่ละบุคคลเนี่ยที่เกี่ยวข้องกันเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ บางท่านเนี่ยก็มีสาระนะฮะว่า ได้เจอประสบการณ์ การเกี่ยวข้องในวิถีชีวิต นะมีสาระต่างๆกันและกันและก็มีความพอใจไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตอนเช้าเนี่ยผู้พูดได้ไป พูดจากับท่าน ผู้หนึ่งเนี่ยแล้วก็ เป็นญาติกับผู้พูดเองนะครับ ซึ่งกำลังใจเนี่ย เขาเรียกว่าตกต่ำนะฮะ กำลังใจที่ตกต่ำเหล่านี้นะครับผู้พูดต้องหยิบเรื่องราวของ คุณธรรมของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เอามาน้อมนำเทียบเคียง และเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ เด็กรุ่นหลังๆได้น้อมมาระมัดระวัง ของชีวิตในการที่จะ ดำเนินชีวิตไปด้วย นะครับ เหตุเนื่องจากว่าวัยต่างๆของชีวิตที่เกิดมาเนี่ยผู้พูดได้กล่าวอยู่เสมอว่า ในช่วง3วัยเนี่ยนะ วัยเริ่มต้นถึง อายุได้25ปีเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นวัยการเรียนรู้รับรู้นะแล้วก็มีการพัฒนานะฮะเริ่มพัฒนา แล้วก็วัยจาก25ปีขึ้นไปเนี่ย นะไปถึง50ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นวัยที่พัฒนาเต็มกำลังนะฮะของชีวิต พอ50 51ขึ้นไปเนี่ยต่อไปถึง70 80เนี่ยนะ ก็เป็นเรื่องของเริ่ม คิดถึงความหลังเรื่องบั้นปลายชีวิต เริ่มมีสมหวังผิดหวังแล้วก็คาดหวังยึดมั่น แล้วก็คลายกันยึดมั่นถือมั่นนะฮะ ก็สิ่งที่ผู้พูดได้เห็นแล้วเนี่ย ได้พูดกันอยู่บ่อยๆว่าถ้าเราใช้หลักของศีลนะฮะของศีล และของพระธรรมในการที่จะมาประคองใจประคองการกระทำของเรา ก็ดีเนี่ยนะฮะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ความผิดพลาดก็ดีเนี่ย ผู้พูดเชื่อมั่นนะครับว่า ถ้าเรา รักษา แนวทางของพระธรรมเอาไว้เนี่ยนะฮะ คือต้องเดินชีวิต อย่างพอเพียงอย่างพอสมควรอย่างระมัดระวังด้วย การจะกระทำก็ดีจะพูดก็ดี จะทำหน้าที่อะไรก็ดีนะครับก็ให้มีการไต่ตองว่า ในยุคที่เราทำหน้าที่ปัจจุบันเนี่ย ความเจริญและความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ของโลกประกอบไปด้วยวัตถุหรือว่าจิตใจนะฮะอันนี้สำคัญมาก ถ้าเราเรียนรู้เรื่อง มนุษย์โลกเนี่ย ก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องความคิดแข่งขันในยุคปัจจุบันนะครับ การแข่งขันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ ถ้าเราเป็นพุทธบริษัทเนี่ยก็ต้องประกอบไปด้วย ประคองไว้ให้ดีคือเรื่องศีลธรรมนะ ประกอบไปด้วยคำพูดที่มีสัจจะด้วยนะครับ สัจจะก็คือทำให้ชีวิตมีเขาเรียกมีบารมีหรือมีความเชื่อมั่นเชื่อถือ เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา จะใช้คำพูดของการหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ย ต้องเขาเรียกมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับคำพูดต้องศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคำพูดเราศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับ จะกระทำการอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันก็เกิดผลสำเร็จในชีวิตนะฮะ อย่างผู้พูดเนี่ยพูดตรงๆฮะการที่จะเอ่ยปาก ในการทำธุรกิจในการครองเรือนนะครับในการที่มีสภาวะต้องแก้ไข นะ ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเขาเรียกว่าต้องคลุกคลีกับผู้ที่มีความ รู้และมีศีลธรรมเนี่ย ในการขอคำแนะนำนะฮะเป็นครูบาอาจารย์ก็ดี เป็นพระคุณเจ้าก็ดีหรือเป็นผู้ที่มีจิตเมตตาก็ดีนะครับก็ต้องถามไถ่ศึกษาแล้วก็หาประสบการณ์ จากการได้ยินจากการได้เห็นนะฮะ จากการได้สัมผัสเกี่ยวข้องนะครับ นะแล้วก็ศึกษาข้อมูลเนี่ยไต่ตองดูว่าการที่เราจะดำเนินชีวิตเบื้องต้นเนี่ยจะต้องประคองด้วยศีลและธรรมอย่างไร การคิดอ่านในเรื่องการทำการค้าก็ดีหรือจะทำเรื่องของ รับทำงานบริษัททำงานราชการก็ดีเนี่ย สิ่งที่เราต้องมุ่งมั่นในหน้าที่เนี่ยก็พยายามรักษา เขาเรียกว่าหน้าที่ของเราตามเวลาหรือการเวลาที่เราต้อง มีความสำนึกรับผิดรับชอบนะครับ สมมุติว่าในส่วนงานเขาทำงานกันแต่ 7:30 หรือ 8:00 นเนี่ยนะ สิ่งที่เราเป็นการบ้านในการที่จะมีไฟและมีพลังเนี่ย ก็ต้องเตรียมการก่อนนะครับ เตรียมการซะก่อน แล้วก็ ไตร่ตรองดูว่าทำไปแล้วอันนี้มันผิดศีลธรรมหรือเปล่า หรือมันมีการเบียดเบียนใครหรือไม่ อันนี้สำคัญนะครับ ยัง จะเห็นนะว่าอาการที่เราได้น้อมนำเรื่องของ หลักของพระธรรมเอาไว้ในใจเสมอเนี่ย มันจะมีจิตสำนึก สั่งสมไปด้วยความรู้สึกที่ดี แล้วก็ อ่อนน้อมไปด้วยการกระทำอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันการสั่งสมคุ้นเคย แล้วก็น้อมนำสู่การกระทำสองแบบนะฮะ เมื่อเราสร้างสมจากได้ยินได้ฟังเนี่ย เราก็พยายามฝักใฝ่ว่า ไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในตัวเรานั้นเนี่ย มันต้องเกิดความอยากนะฮะ กระตุ้นให้เกิดความอยากให้ได้นะ อยากจะพัฒนาชีวิต นะ อยากจะพัฒนาให้เกิดความสุขความดี อย่างเงี้ยไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดความอยากต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะก่อตัวขึ้นให้เกิดมีกำลังได้ นะฮะ แต่อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมนะ ใช่ไหม เมื่อเราก่อกิเลสหรือก่อความดีงามให้เกิดความสำเร็จเบื้องต้นเนี่ย นำสู่การสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อมาเนี่ย เราก็จะมีการอะไรไหมมีการอะไรไหมเป็น ความภาคภูมิใจ นะความอ่อนน้อม และต้นแบบของการที่ทำอย่างนี้ตามคนที่ เขาทำมาแล้วนะอย่างบิดามารดาหรือครูบาอาจารย์ก็ดีเนี่ย ที่เขาส่งเสริมการแนะนำให้เราได้ เติมปัญญาแล้วก็เติมการกระทำเนี่ย ก็จะทำให้เรานั้นค่อยๆซึมไปนะครับ ซึมระเบียบวินัยพื้นฐานเลยเนี่ยมันก็ต้องทำให้รู้ว่าการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจอย่างไรนะฮะ จิตใจเราเปลี่ยนยังไงเบิกบานขึ้นนะฮะ เบิกบานขึ้นแต่ถ้าเรา ไม่ได้ศึกษาหรือติดตามเรื่องการกระทำทางพระธรรมเนี่ยนะ เอากระแสทางโลกอย่างเดียวเข้าไป เรียนรู้แล้วก็ใช้ ชีวิตอย่างนั้นเนี่ย ผู้พูดมองดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นปลายทางเนี่ยนะ ก็ไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่ในเรื่องของชีวิต เพราะมีจิตสุดท้ายเนี่ยจิตที่มันจะต้องละโลกนี้ไปเนี่ยนะฮะ มีแต่ความเศร้าหมองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะผู้พูดก็ขอยก เรื่องราวคร่าวๆมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ขอพูดคำว่า เขาเรียกของขวัญวันที่จะจากโลกนี้ไปหรือความตายนะฮะ การที่เรา สร้างกำลังใจ ให้ของฝันกับเราในการที่ เจอเรื่องราวของความพลัดพรากหรือความตายเนี่ย จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจ อย่างไรเมื่อเวลานั้นมาถึงกับเรานะครับ ผู้พูดก็ขอแนะนำนะฮะว่า ถ้าเราจะสร้างของฝันให้เรา วันนั้นจริงๆนะฮะ คือเรียกว่าเราต้องเรียกฝึกความดีงามเนี่ยมันทำให้จิตเราพร้อมได้ง่ายนะฮะ แต่ถ้าเราฝึกตัวเองในทางร้ายเนี่ย เราทำความอยากมันไปเรื่อยจนกระทั่งไม่ได้มีการ เรียกว่าสละเกื้อกูลหรือ ตอบแทน ส่วนกลางยังไงตอบแทนคุณของบิดามารดาอย่างไรเนี่ยนะ หรือตอบแทนกับสังคมแบบไหนเนี่ย ถ้าเราไม่มีการเขาเรียกการตอบแทนหมายถึงการละการสละการวางนะครับ การทดแทนนั่นแหละครับคือการสละด้วย การละด้วยการวางด้วยพร้อมกับสิ่งที่เกิดบุญกุศลด้วยใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นละวางไม่ใช่หมายถึงการละทิ้งนะ อันนี้สำคัญอยู่เพราะว่าผู้พูดเองก็ได้พูดอยู่หลายครั้งว่าการที่เราใช้พระธรรมเนี่ยในการที่มาศึกษาเรื่อง การตอบแทนและก็ละวางเนี่ย จะต้องประกอบกับการที่เราได้ทำกิจกรรมนะครับ เป็นกุศลที่เกิดขึ้นโดยรวม <coughs> แล้วก็ทำหน้าที่ฝึกฝนอบรมด้วยความอยากดีใช่ไหมไม่ใช่อยากร้ายนะต้องอยากดี พออยากดีก็ต้องอะไรไหม พัฒนาตัวเองนะครับ ขยันหมั่นเพียร นะครับขยันหมั่นเพียร ฝึกตัวเองให้มีระเบียบวินัยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ไปฝึกในการที่จะ มีการเข้าใจธรรมชาติของความจริงนะครับ เขาบอกว่า ชีวิตเราเนี่ย มีแต่ความทุกข์ทางกายก็ดีทางใจก็ดีนะครับ เพื่อจะให้รู้ว่าไอ้หลักการที่เราได้เกิดมาแล้วเป็นมนุษย์เราเนี่ย ย่อมมีความทุกข์ทางใจและทางกายนะฮะ และก็พยายามดิ้นรนทุรนทุราย ไปสู่การแก้ไข ความไม่สบายใจและไม่สบายกายนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามเนี่ยเราขอพูดในพื้นๆเป็นแนวทางรวมๆว่า ความไม่สบายกายและไม่สบายใจเหล่านี้นะครับจึงเป็น เหตุให้เราได้หลงไหล จนเสียเวลาต่อเนื่องได้นะ แต่ถ้าเราหยิบเรื่องธรรมชาติมาประกอบเรื่องพระธรรมด้วยเนี่ย มันจะนำให้จิตใจของเรานั้นเข้มแข็งนะมั่นคง แล้วก็มีระเบียบวินัย และก็สู่การละวางได้ <coughs> นะครับ เพราะเนื่องจากว่าไอ้ใจที่มีการเรียนรู้พระธรรมนั่นแหละครับ มันจะมีเมตตาประกอบกับการเข้าใจธรรมชาตินะครับว่า บุคคลเนี่ยเกิดมาย่อมมีกรรมไม่เท่าเทียมกันนะ เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างนะครับ <coughs> ไอ้สิ่งเหล่านี้นะที่ผู้พูดหยิบเข้ามาในเวลานี้เนี่ย ก็ได้ดูนะฮะว่าวันเวลาของการที่ ทำประโยชน์ไปแต่ละวันเนี่ยนะครับ มันมีเวลาที่ไวจนเราไม่สามารถจะจับ ต้องได้เลยว่าขณะนี้เวลากี่โมงกี่ยามนะครับ มันเหมือนกับไวมากว่องไวจนกระทั่ง มันเกิดอะไรเกิดการเห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นของกาลเวลานะครับ จึงไม่ได้ปล่อยเวลาให้สูญเสีย <coughs> จากการประพฤติปฏิบัติหรือการกระทำนะครับ อย่างผู้พูดอย่างเงี้ยอย่างตอนเช้าเนี่ยนะ ก็ตื่นมาประมาณตีสามกว่าๆเนี่ย ใจมันก็ผุดขึ้นมาเนี่ยอยากจะพูดจากัน อยากทำภารกิจต่างๆที่ ต้องทำอยู่แต่วันนี้ก็มีภารกิจหลายอย่างมากๆนะครับ ก็มี คณะต่างๆก็เข้าออกออกพบปะกัน ไอ้เราก็ไปสู่การเยี่ยมเยียนกันก็ตามเนี่ยก็จะมีสาระหลายอย่าง ไปพบสิ่งที่เศร้าหมองนะ ไปพบสิ่งที่เขาเรียกว่ากำลังใจฟื้นฟูเต็มกำลังนะครับ ก็จะเห็นว่าหลายๆเรื่องที่เราได้เกี่ยวข้อง ใช่ไหมมีความเห็นมีความตื่นตาตื่นใจเรื่องราวต่างๆของการดำเนินชีวิต แล้วก็กลับมาสู่พื้นที่มีการรอคอยคาดหวังต่างๆนานาเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับให้เราได้เห็นว่าชีวิต ถ้าสร้างกำลังใจให้เข้มแข็งเนี่ย แล้วเนี่ยผลของการเดินของกายและจิตใจของเราเนี่ย ก็ไปสู่หน้าที่อย่างมีความสุข ใช่ไหมฮะถ้าเราเข้าใจนะ มันก็จะมีความสุข มีการยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานนะครับ ด้วยความ ไม่ได้มองเรื่องเวลาใช่ไหมครับไม่ได้ตั้งด้วยเวลา <coughs> มีความคิดดีปรารถนาดีให้กันนะครับ อันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าในฐานะที่ บ้านเรือนธรรมเนี่ยก็เป็นศูนย์หนึ่ง ของการฝึกตัวเองนะครับ ฝึกตัวเองเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้สร้างวินัย สร้างสัจจะสร้าง เขาเรียกการพัฒนานะฮะ มีหลายเรื่องที่เราได้เห็นว่าแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของแต่ละคนไป ในเรื่องราวต่างๆก็ดำเนินไปสิ่งที่เราต้องสอบก็คือจิตใจของเรานะครับ จิตใจของเราและการเคลื่อนไหวทางกายของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นบางท่านก็จะฝึกฝนเรื่อง เขาเรียกปฏิบัติกันนะครับ ก็จะมีเสวนาพูดจากันว่า การภาวนาเนี่ยผลมันเกิดความสุข และออกจากทุกข์ได้อย่างไรเหมือนกันนะครับ และผลของการที่ทำเจริญสติปัฏฐานเพื่อให้เข้าให้ตัวเรานั้นเกิดสติปัญญาเนี่ยเขาทำยังไง ทำแล้วผลที่เกิดขึ้นทางใจมันเกิดแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอะไร ก็ดีนะครับ เพราะว่าการกระทำเป็นความดีเนี่ย ต้องสร้างความอยากให้เกิดขึ้นนะครับว่าการที่เราจะทำกรรมดีก็ต้องมีกิเลสความอยากทำความที่ดี จนเกิดความอยากจนคุ้นเคย เข้าสู่ความเป็นปกติได้นะแล้วก็ถึงจะมีการพิจารณาสิ่งที่เกิดความเป็นปกติ นะครับว่ามันปกติแล้วเนี่ย จิตเรายังทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ หรือพัฒนามากกว่าเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นผู้พูดได้กล่าวได้พูดจากันในวันนี้นะก็หลายเรื่องราว นะบางทีนี่ เราเป็นผู้ฟังที่ดี ก็มีประโยชน์นะครับ เป็นผู้พูดจาออกไปด้วยการระมัดระวัง ก็มีประโยชน์ใช่ไหมฮะ และสู่การกระทำหน้าที่ต่างๆเนี่ย ก็มองถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นเรื่องของปกติการใช้ชีวิตของเรือน หรือว่าปกติการที่จะพัฒนาเรื่องบุญกุศลบารมี นะฮะ หรือจะพัฒนาไปสู่เป้าหมายคือเข้าใจธรรมชาติของความเป็นจริงว่า ชีวิตไม่เที่ยงนะก็ต้องพิจารณาเรื่อง ความไม่เที่ยงนะฮะในธาตุสี่ของเรา ในร่างกายของเรานะครับในแรงกระทบที่เกิดขึ้น ของเรานะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับที่เราต้อง เอามาตรวจสอบตัวเอง นะฮะ ดูตัวเองเนี่ยแล้วก็รู้สึกได้ว่าไอ้ตัวเองเนี่ย มันเบาบางกับการที่ปรุงแต่งแค่ไหนนะฮะ ที่เราได้พูดกันว่าไอ้ตัวกิเลสต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย กิเลสความโกรธกิเลสความยึดถือความห่วงหาอะไร นะ ความเขาเรียกริษยาอาฆาตพยาบาทต่างๆที่เราปะปนเกี่ยวข้องนี่แหละครับสำคัญนะครับ และถ้าเราใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์และมีความสุขนะครับตั้งแต่ปัจจุบันเลยนะครับ ตั้งแต่เยาว์วัยเลยดีกว่าตั้งแต่เริ่มจำความได้เล่าเรียนเขียนอ่านไปด้วย ความเพลิดเพลินมีความสุข พร้อมกับการได้ ฝึกตัวเองให้เกิดการอ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเรือนของเราเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับ และไปสู่การเรียนรู้ต่อไปด้วยว่า ถ้าเราต้องประกอบอาชีพการงานเนี่ยต้อง เรียก ยกใจให้เข้าถึงความรักและความเอาใจใส่ให้ได้ ใช่ไหมถ้าเรามีความรักในการทำงานเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ ความสำเร็จของการ จากความรักที่เราทำงานนี่แหละครับ มันจะนำส่งให้เราเนี่ยทวีคูณมากขึ้นนะ เรียกว่ามีการทำสิ่งที่ทำให้เกิดความสุขและเกิดความรัก แล้วก็สามารถ เขาเรียกว่าพลิกแพลง ให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะ จากเดิมคิดแล้วก็ทำพอเริ่มคิดและทำเนี่ยย่อมมีผิดและมีถูกนะฮะมีอาจจะไม่ลงตัวทีเดียว แต่มันจะมีการเรียนรู้และพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้สำคัญนะครับให้เราตรวจสอบ สาระที่เราได้มีชีวิตเขาเรียกว่าเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อโอกาสที่เราต้องอะไรไหม สูญเสียหรือตายหรือหมดเวลาของชีวิตใช่ไหมครับ นี่แหละครับที่เราต้องฝึกฝนอบรมตัวเองนะครับด้วยคุณธรรมศีลธรรม นะด้วยพระธรรมกล่าวไว้ว่า เราต้องมีการเรียนรู้ตัวเองนะให้เข้าถึง เรื่องราวของการละการวางนะครับ ถ้าเราจะละวางได้เนี่ยมันจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องแรงกระทบให้มากๆนะฮะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้คุยกันระหว่างพระคุณเจ้าด้วย พระคุณเจ้าก็จะส่งเรื่องราวของแรงกระทบ ต่างๆนะฮะ สิ่งที่เข้าไปแล้วมันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันยึดหรือมันวางใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเป็นคุณนะฮะเป็นคุณกับเรา เรียกฝึกให้เรายอมรับกับความจริงได้และเข้าสู่การ เบาสบายเมื่อเราต้องสูญเสียร่างกายไปหรือตายไปนะฮะ อันนี้นะครับคือของขวัญในการเรียนรู้ชีวิต พร้อมที่จะอยู่อย่างมีความสุขพร้อมที่จะจากไปด้วยความเข้าใจและเบาสบาย นะฮะ อันนี้สำคัญมาก มันเป็นเรื่องราวอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้อง มาศึกษากันว่า จากนี้ไปมีอะไรอีกไหมถ้าเราตายแล้วเนี่ยเราจะไปไหนกันดีนะครับ ถ้าเราจะไป ที่เรียกว่าทำความสบายความสงบเนี่ย แนวทางนี้เขาเรียกว่า เสวยหนทางของอะไรที่มันเป็นเรื่องของ ภาวนาเนี่ยเป็นพรหมโลกก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เรา มีความคุ้นเคยกันเนี่ย จะภาวนาสักจำนวนมากนะที่ผู้พูดได้สังเกตดู ใช่ไหมฮะ แต่ด้วยความผู้พูดเนี่ยเห็นประโยชน์ของภาวะที่เป็นจริงก็อยากให้เรา ฝึกความพร้อมจากการฝึกสติด้วยนะว่า เมื่อเราภาวนาไปแล้วเนี่ยก็ขอให้เรามีสติ รู้ภาวะที่เราเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทางกาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทางใจที่เกี่ยวข้องกันตามความเป็นจริงด้วยนะครับ ทำให้เรานั้นรู้ว่าเมื่อเราจะตายทำอย่างไรด้วยนะครับ เมื่อเราจะอยู่ก็ดูแลตัวเองให้ดีแข็งแรงนะ อย่าปล่อยปละละเลยนะสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเรา นะครับ อย่างผู้พูดเองเนี่ยโหเรื่องราวมากมายเลยเนี่ย เยอะแยะมีเรื่องราวที่เราต้องเข้าไปสู่การเกี่ยวข้องเนี่ยมากมายนะฮะ แต่ก็มีความรู้สึกเพียงและพอใจกับการที่ได้ ทำประโยชน์ไปในสิ่งที่มีหน้าที่นะครับ แล้วก็ฝึกฝนตัวเองด้วยว่าเราต้อง ใช้ชีวิตที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์ นะไม่ใช่ผลประโยชน์นะให้เกิดประโยชน์ และมีความสุขโดยรวมๆยิ่งๆขึ้นไปนะฮะ โอกาสนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดึกพอสมควรนะก็เลย มาพูดจากันเล็กน้อยในฐานะที่ วาระของการได้ดำเนินการ สาระวันนี้ไปนะฮะก็ขอตั้ง สาระวันนี้ว่าการที่เรา เรียกว่าให้ของขวัญในการพลัดพรากจากกันด้วยการประพฤติปฏิบัติ แนวทางอย่างนี้นะฮะเรียกว่าแนวทางพ้นทุกข์ การละการวางนะครับ ให้จิตใจเราอยู่ในปัจจุบันการให้ได้นะฮะ นะครับก็ขอนอบน้อมคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณของบิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ให้อวยพรให้เราทั้งหลายท่านทั้งหลายมีความสุขกายสุขใจและก็มีปัญญา ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับสวัสดีนะครับ